ทำเนม สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์พาคุณลูกค้ามาชมบ้านสไตล์อังกฤษนะคะ หลังนี้เลยจำได้ไหม นี่ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนโฉนด เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะเนื้อที่ 161 ตารางวาค่ะ ก็จะเห็นวิวภูเขา 360 องศานะคะ บ้านจะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ สังเกตลมดีมาก โน่นจะมีบ้านชาวบ้านอยู่นะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยวอะไรค่ะ เลี้ยวเข้ามาจากถนนลาดยางตรงนั้นนิดเดียวเอง หน้าแปลงที่ดินก็เป็นทางลาดยางนะคะ ข้างๆนี้ก็ขายนะคะ เป็นที่เปล่าค่ะ นี่ตารางวาละ 12,500 บาท ยังว่างอยู่2ล็อก ตีไปล็อกละ2ล้าน ล็อกละ2ล้านนะคะ ยังอยู่ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ ราคาพิเศษนะคะ สามารถชมคลิปเต็มได้เดี๋ยวเมย์ใส่ลิงก์ไว้ให้ มี2หลังให้เลือกค่ะ ตรงนี้ 161 ตารางวานะคะ หลังสีน้ำตาลนั้น 162 ตารางวา แต่หลังนั้นชั้นครึ่ง หลังนี้2ชั้นนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเล 432 เมตรโดยประมาณ อากาศดีค่ะ มีความเป็นส่วนตัว จอดรถ2คันนะคะ เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เราเข้ามาภายในตัวบ้าน นี่ มุมนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะนะคะ เป็นห้องน้ำแขก แล้วก็ มีตู้ นี่ระบบไฟอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นตู้เก็บของ ข้อดีของบ้านนี้ก็คือชั้นเก็บของเยอะมาก <laughs> เนี่ยนี่ก็เป็นห้องเก็บของห้อง วางเครื่องซักผ้าได้นะคะ ห้องครัว นี่ค่ะ ชมคลิปเต็มโดยละเอียดได้นะคะ วันนี้ก็จะถ่ายได้ไม่เยอะ เดี๋ยวต้องไปดูแลลูกค้า ประตูนี้ออกหลังบ้านได้นะคะ นี่ออกหลังบ้านได้ หลังบ้านก็จะเห็นวิวเขา ประตูเข้าบ้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะ บ้านจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ รับลม ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่1ของชั้นล่างนะคะ วิวสวยไหม ขับรถออกไปซ้ายมือนิดเดียวนะคะ ก็จะมีร้านสะดวกซื้อ มีร้านค้าร้านกับข้าวเยอะแยะเลยค่ะ มีแอร์ให้นะคะสำหรับห้องนอน ห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องน้ำในตัวนะคะ ก็แยกโซนไว้ มีโซน ห้องแต่งตัวตู้เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าจุใจแน่เลยนะสำหรับคุณผู้หญิง ห้องโถงค่ะ ตรงนี้ก็จะกว้างนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างรับลม ตอนนี้ลมโชย บ้านหลังนี้ไม่ต้องติดแอร์เลยก็ได้ ลมก็จะโชยทั้งปีนะคะ มุมนี้ทำเป็น ห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือ หรือจะกั้นเป็นห้องนอนเพิ่มก็ได้ ทำเป็นห้อง น้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะ สำหรับตรงนี้ มีห้องเก็บของ ใต้บันได กว้างเชียวค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น2นะคะ ชั้น2จะมี2ห้องนอนค่ะ โทนสีสบายตานะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนเล็ก มีมุมนั่งชมวิว เห็นวิวเขาใหญ่ชัดเจนนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ เห็นไหมคะ ห้องน้ำในตัว พร้อมแอร์ให้นะคะสำหรับห้องนอนจะมีแอร์ให้ทุกห้องค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวได้นะคะ แล้วจะมีห้องน้ำ ห้องตู้เสื้อผ้า ด้วยความที่วันนี้พาลูกค้ามาชมบ้านนะคะ เมย์ก็ใช้มือถือถ่าย อาจจะลายตานิดนึง มองลงไปที่ห้องโถงด้านล่างค่ะ ไป master room กันนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่3ของ นี่ เป็นห้องนอนที่วิวสวยกว้าง พร้อมกับตู้และชั้นเก็บของ มากมายเลย นี่สวยงามค่ะ คุ้มนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ อยู่ใกล้เมืองใกล้ตลาดนะคะ อาหารการกินเพียบ ดู <laughs> ตู้นี้วางกระเป๋าได้เลยสำหรับคุณผู้หญิง ห้องแต่งตัว นั่งเล่นได้สบายเลย ไปดูห้องน้ำกันบ้างนะคะ มีอ่างให้นะคะ ห้องน้ำก็กว้างแล้วก็สวยทุกห้องค่ะ เป็นไงบ้างคะ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ สำหรับบ้าน2ชั้น ติดกันมีชั้นครึ่งอีก1หลังนะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปดู เพราะว่า ก่อนหน้านี้เมย์จะรีวิวเฉพาะบ้านหลังนี้อีกหลังหนึ่งไม่ได้รีวิววันนี้จะพาไปชมกันนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่บ้านหลังสีน้ำตาลนะคะ หลังนี้ก็จะชั้นครึ่งค่ะ จากที่มองนะคะ เหมาะสำหรับใครที่มีผู้สูงอายุเหมาะมาก เพราะว่าห้องนอนส่วนใหญ่จะอยู่ข้างล่างนะคะ ชั้นล่างหมดเลย ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวค่ะ โทนสี ถูกใจมาก เมย์ชอบโทนนี้ <laughs> ตรงนี้ห้องนอนที่1นะคะ วิวไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่า สองหลังนี้วิวภูเขา 360 องศาอยู่แล้วนะคะ นี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัว อันนี้ห้องน้ำแขกนะคะ ห้องน้ำแขก ตรงนี้ห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่2 มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ อาจจะรีบนิดนึง เดี๋ยวต้องไป take care ลูกค้า ต้องขออภัยในความรีบ <laughs> เดี๋ยวหลังมาเก็บรายละเอียดให้ชมแบบละเอียดยิบเลย หลังคาโปร่งมาก โปร่งจริงๆ มีห้องครัวนะคะ ห้องครัว ขนาดกระทัดรัดค่ะ นี่ มองไปหลังบ้านก็เห็นภูเขานะคะ ตรงนี้ประตูเปิดออกไปหลังบ้าน ประตูออกไปหลังบ้านนะคะ มี ระเบียงหลังบ้าน โอ้โห ลมเย็นดีมากเลย เปิดไปจ้าเอกับบ้านข้างๆ <laughs> ห้องต่อไป อันนี้ห้องเก็บของนะคะ ลายตามไหม ดูห้องนอนต่อไปนะคะ เหมาะกับ บ้านที่มีผู้สูงอายุนะคะ เนี่ยมาอยู่3ห้อง อยู่ชั้นล่างหมดเลย ตรงนี้มุมนี้ ตู้เสื้อผ้า เก็บของ นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ มีอ่างให้นะคะ 3ห้องนอน ทางนี้อะไร อ๋อ นี่จะเป็นบันไดขึ้น ตรงนี้จะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะคะ น่าจะเป็นห้องใต้หลังคาเลยปะ ไปดูกัน อ๋อ เป็นห้องใต้หลังคานะคะ อันนี้ก็เหมาะกับเด็ก หรือเอาไว้นั่งสมาธิก็ดีนะคะ สำหรับห้องนี้ เก๋เชียวค่ะ บ้านหลังนี้ 162 ตารางวา ชั้นล่างนี่3ห้องนอน มีห้องน้ำแขก มีห้องโถง ห้องครัว ห้องเก็บของนะคะ ส่วนด้านบนก็เป็นห้องใต้หลังคาค่ะ แต่ว่าข้างบนไม่มีห้องน้ำนะคะ หน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ โอ้โห เลือกไม่ถูก <laughs> สองหลัง เลือกไม่ถูกเลย นี่ สำหรับโรงรถของหลังนี้นะคะ ตู้เก็บของสองฝั่งเลย ตู้เก็บของเยอะมาก นี่ จะเอฟของมาแล้วเอามาซ่อนไว้ที่ซ่อนเยอะมาก แล้วก็ติดกันก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ เอาอย่างนี้ มองเห็นป่าข้าวโพดเห็นบ้านอยู่รำไร เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูค่ะ ว่าจะเปลี่ยวไหมอาหารการกินเป็นยังไงนะคะ นุ่นจากตัวบ้านนะคะ จากตัวบ้านเนี่ยออกไปถนนหลักเพียงแค่ 200 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อที่จะไปดู อาหารการกินกัน เห็นไหมคะว่าก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ได้เปลี่ยวอะไร มีชาวบ้านมีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ ติดติดกันเลย แล้วขับมาประมาณ 250 เมตร เราก็จะมาเจอวงเวียน ข้างหน้านี้นะคะ นี่ ข้างหน้านี้จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ ปัจจุบันก็จะเป็น CJ ค่ะ CJ Minimart ของถูกนะ และของเยอะด้วย มีร้านกาแฟ มีร้านอาหาร ถ้าเราเลี้ยวซ้ายขึ้นไป นะคะ จะไปภูพิมานไป Holiday Park ค่ะ แต่ถ้าเราเลี้ยวขวา เราก็จะไปที่ตลาดปากช่องนะคะ ไปโรงพยาบาลปากช่องนานา อุปกรณ์การเกษตรก็เยอะนะคะ ร้านซ่อม ร้านผลไม้เยอะมากค่ะ เป็นชุมชนที่น่าอยู่นะคะ ไม่วุ่นวาย โรงเรียนอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ตรงนี้เป็นวัด โรงเรียนอยู่ซ้าย วัดอยู่ขวาค่ะ วัดหนองมะค่านะคะ โรงเรียนหนองมะค่า ขับตรงไป ซ้ายมือนี้สถานีอนามัย เห็นไหมคะว่าไม่ได้ไกล ไม่ได้ห่างไกลเลย นี่อบต.อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยสองข้างทางเนี่ยของกินเยอะ เมื่อสักครู่ลืมบอกนะคะ ถัดจาก CJ Minimart ก็จะมีเซเว่นด้วย อยู่ที่ว่าคุณสะดวกซื้อ <laughs> เลือกได้เลยค่ะ แต่ร้านกาแฟเยอะอยู่ ร้านกาแฟแล้วก็จะมีตลาดนัดชุมชน โอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่ ใช้ได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ถัดจากชุมชนจากโรงเรียนจากวัดนะคะ เราขับตรงไปขับลงไปข้างล่างอีกประมาณ 5 กิโล ก็จะถึงตัวปากช่องนะคะ ตัวโรงพยาบาลปากช่องนานาค่ะ บนถนนเส้นนี้เลย เวลาที่เราเข้ามาเราก็ใช้ถนนเส้นนี้นะคะ สำหรับ บ้านน้ำตาลนะคะ ถ้าจะขยายก็มีที่เปล่า ว่างอยู่ ตรงนี้2 ล้าน นี่ค่ะ ล็อกนี้2 ล้าน 2 ล้านนี้ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ขยายได้ค่ะ แปลงนี้ 166.3 ตารางวานะคะ ถ้าจะขยาย สำหรับบ้านสีน้ำตาลค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นัดดูสถานที่จริงค่ะ แจ้งล่วงหน้า 1 วัน 0994929197 นะคะ พอละค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ เดี๋ยวเมย์ไปดูแลลูกค้าต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ